เพื่อว่าเน็ตเองวันนี้อยู่กับเกม Roblox นะแบบ Friday Night Funkin' นะครับ คนขอชื่อไทม์นะครับ ตอนแรกผมก็ เดี๋ยวนะพระ ตอนแรกผมก็อัดไปแล้วนะครับ แต่มันใช้ไม่ได้ เฮ้ย อะไรอะตรงนี้อะไรอะมันรับไปไหม ก็ขอ map มาได้เนาะ ขอ map ขอด่าน แต่พิมพ์เป็นอังกฤษมานะครับ ถ้าเกิด ไม่ใช่ ไม่ใช่เหมือนเกมรถเนาะ แบบ ถ้า ถ้าเกิดบอกว่ารถ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าอะไร ผมว่าคนเขาไม่เห็นแน่เลย เขาคิดว่ามันไม่มี
Three, two, one, go!
มันบั๊ก มุมมองมันบั๊กมั้ง หรือมาหรือเขาตั้งใจ มุมมองบั๊ก ผมก็ไม่ตั้งแต่ครับ ผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานเลย มันต้องการแปดคนเลยนะครับ อีเวนต์นี้ แต่ผมเล่นแค่คนเดียว เขาไม่เห็นกันอะคือบอสมันมันแบบกดได้ทุกอันเลยครับ ยากอะเปล่าบอสครับ บอสมันโหด แนะนำว่าให้ดูโน้ตของตัวเองก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดมันเว้นว่างไปยาวๆปุ๊บ เราก็ค่อยมาดูของเขาว่าได้เท่าไหร่แล้วใครที่ขอลิงก์เกมนะครับ ผมไม่สามารถทำลิงก์ให้เนาะ เพราะผมทำไม่เป็นเนาะ คนที่ขอลิงก์เกม เคยมีคนขออยู่คนหนึ่ง ซาวมันดูหลอนๆ คือผมไม่ได้เปิดดังมากเนาะ เพราะไม่งั้นคุณผู้ชมจะได้ยินดัง แต่ผมไม่ค่อยได้ยิน มันบั๊กมุมมองครับท่านผู้ชม คือปกติมันมันจะเห็นตัวเรากับบอสเนาะตอนนั้นอะ อันล่าสุดที่มันน่าจะเป็นผมน่าจะเล่นแบบโซนิกมั้ง หรือไม่ใช่มัน มันคล้ายๆโซนิกนะครับ คือมันจะเห็นตัวเรากับบอสนะ ยืนจ้องหน้ากันอยู่แล้วมันก็ร้องเพลง นั่นน่ะเห็นขอบขอบม่วงๆไหมข้างล่างอ่ะผมเห็นนานแล้ว นั่นแหละอันนั้นคือจุดที่เรายืนอยู่แต่อันนั้นมันแบบถ่ายไปตรงริมเนาะ บร นี่ไง เกิดปุ๊บตกแบบปั๊บเลย เฮ้ยโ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 ย เย่เย่ นี่เลย เพลงอะไรไม่รู้
Three, two, one, go!
อือหือ คือเอาจริงๆโน้ตมันไม่เท่ากันเนาะถ้าเกิดคนถ้าเกิดคนที่เล่นเก่งแบบกดกดไม่เคยผิด มาโดยตลอดอะกับสู้กับคนที่ไม่เคยพลาดอะ มันมันจะมันจะแตะมันจะถือว่าเรากดได้เหมือน คือโน้ตมันไม่เท่ากันนะครับมันก็เลยแบบ แต่เราก็ไม่รู้ไงว่าด้านไหนมันน้อยเยอะ ยากมากยากมาก แต่ก่อนอันนี้เป็นเพลงโปรดผมเลยครับไม่ค่อยยากมากแต่เมื่อกี้บอกยากมาก เพลงอื่นนี่กลายเป็นยากไปเลยเพราะแต่ก่อนผมเล่นแค่เพลงนี้เพลงเดียว ตอนนี้ผมยังมี เพื่อนบราบราเขาออกนะครับเพลงมันเลยไม่จบ เราก็ได้พอยนะครับ พระยืนเฉยๆว่าแต่เฮ้ย เขายืนอยู่ต้องไปล้าช็อต ปิ้ว ปิ้ง เมียเพลงลืมแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนบรา พระเอ้ยพระเดินแล้วพระเดินแล้ว แซนไหมพระแซนไหม เขาโซ เออโซโล่ก็โซโล่เล่นเดี่ยวแล้ว ดูดีดูดีเขาทำอะไรวะเนี่ย แล้วมันก็มาบังตัวผมเนี่ย โอ้โหเพลงนี้ Undertale คาร่าเวอร์ชันอะไรวะน่ะ เอ้ยไม่ใช่คาร่าอันนี้แซน อันนี้อันนี้แซน ผมเคยดูอยู่อันนี้แซน คาร่าอีกอันหนึ่ง โน้ตรัวมากเลยอันเนี้ยผมเคยเห็น ผมเคยเห็นยูทูบเบอร์เขาเล่นกันอยู่ โน้ตเรียงผมเกลียดมาก ผมจะแพ้เพราะโน้ตเรียง โน้ตโน้ตเรียงมันยากนะครับในโทรศัพท์ มันต้องตาไวอะ แบบเมื่อกี้นี่กดมั่วเลยนะครับถ้าเกิดคนที่เก่งเท่าๆผมกดมั่วเลยครับใครที่อยากเล่นแอดมา อาร์ ดี พี แอล โอ แอล ไอเรื่องกดมั่วนี่ถนัดครับ ถนัดมาก โอ้ยเฮ้ยแบบแบบนี้ผมจะใช้สองมือช่วยกด ยังไม่จบ มันเหมือนจบเลยนะแต่มันก็ยังไม่จบเหลือตั้งหนึ่งนาที มันก็เป็นประโยคเดิมอะ ก๊อปจากอันแรกมาอยู่อันที่สองต่อ ผมเพิ่งแข่งไปแค่คนเดียวแล้วเขาก็ ออกเกมนะครับ และตอนนี้ผมก็ต้องมาเล่นโซโล่อีก ว้าผมเกลียดสิ่งนี้ คือฝั่งผมเป็นฝั่งแซนแต่อีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งคนนะครับ ว้า ใกล้แล้วครับ ไอ้ท่อนนี้ กดไปทันเร็วเกินดูดิโน้ตหลุดไปเยอะมาก แบบ hard นะครับ อืม อีเวนต์อะไรนี่ ชนะชนะสองรอบเหรอ อันนี้อะไรเนี่ย ข้างล่างอะไร เล่นเพลงยี่สิบห้านาทีเหรอ เฮ้ย เล่นด้วยครับ ขโมย ขโมยที่ สวย thank you น้อง Let's go นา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 ซามินามินาสแปมเพลง ระหว่าง boyfriend กับใครไม่รู้บรา Plants versus Zombies เหรอ ผมว่าผมกดเลือกเพลงนะเมื่อกี้ อืม boyfriend อะไรวะเนี่ย กดผิด boyfriend ต้องกดถูกนะครับ แต่ก็ช่างเถอะ ในใน ปกติ boyfriend เขาต้องแบบ หรือเขายังไม่เอาจริง เขาดูแบบมันเหมือนกดไม่ติดอะ คือเหมือนเขากดแล้วนะครับ เออโอเค เขากดออกอีกแล้ว นี่ผมจะได้แข่งกับใครไปเนี่ย โอ้แข่งคนเดียว มีแต่คนแข่งคนเดียว โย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  ทางนี้โย ไปวิ่งไปไหนละโย ทางนี้โย เออ แบบนั้นแหละ นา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 บรา ผมอยากเลือกเพลงผมต้องมายืนตรงเนี้ย แย่มาก เลือกไปแล้ว ทริกกี้มันยากนะครับ โน้ตมัน มีอมองกูสด้วย อือหือ มีเขามี skin ด้วยครับ ติดกดไลค์กดติดตามเพื่อให้อาทิตย์เพชนะ ตายแล้ว นี่แหละครับผมเกลียดสิ่งนี้ เพลงอะไรวะเนี่ย บู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อือหือผมจะกด reset ดีไหมหยอกหยอก กด reset คือมันมันไม่เล่นต่อนะครับมันเด้งเลย เฮ้ยโน้ตยาวเกิน สูสีสูสี จริงหรือเปล่า โอ้ยโน้ตลากยาวเยอะไปไหนแต่พอโน้ตอันเล็กก็กดไม่ได้ มันเหมือนเป็นท่อนที่แบบ พอเขากดอันเล็กๆไปผมก็ต้องกดลากยาว แล้วพอผมกดอันเล็กๆเสร็จแล้วเขาก็ต้อง ไปกดลากยาว โอ้ยลวน ผมงงไปหมดแล้ว คือมันต้องกดบนหน้าจอแล้วมันก็มีโอกาสที่จะบังลูกศรนะครับ ผมแพ้แล้วเพื่อน ไปอยู่ฝั่งนั้น เนี่ยครับตามชื่อเลยครับอาทิตย์ Play L L พิมพ์พิมพ์ใหญ่แค่ โบโบนารูโตโบ อายุนารูโต คำเฮียโบ ต้องเป็นผู้เล่นสองถึงจะได้เลือก นี่คือเพลงสุดท้ายที่ผมจะเล่นแล้วผมก็ต้องหาคู่ต่อสู้ เพราะเขาอยากจะเล่นแบบเลือกเพลงตลอดเลย เฮ้ยมีอะไรให้เราโหวต โหวตตรงนี้น่าจะอ้าวไม่พร้อมใช้งาน เอ้ยโย่ไฮโบ ไปอยู่ทางนู้นเพื่อน ลีดมองกัส โอเคโซโล่ก็ได้ ช่างเหอะ
Two, one, go!
กดไลค์กดติดตามนะครับ เสียดายไม่ไม่สู้สู้กับคนได้แค่สองสามรอบเอง แต่แต่ตาแต่ตอนที่ผมอัดตอนนั้นสู้กับคนทุกตาเลยเฮ้ยซีกเยอะซีกเยอะผมได้ซีกเยอะมาก คือมันคือดีสุดเลย ผมถนัดมันแบบไม่โน้ตไม่เยอะมาก มันมีมันมีแบบเพลงสิบนาทีก็มีนะ แต่แต่ผมไม่รู้มันมันมัน ตึงตึง ตึง ออก ใครอยากออกช่องแอดผม แต่ผมไม่ แบดได้ไงเมื่อกี้กดเมื่อกี้กดเต็มเต็มเลย มันต้องซิกนะครับ มันเพลงหนึ่งประมาณสองสามนาทีนะครับก็เลยไม่ได้เล่นเยอะมากบรอนอตเลียง กดไลค์กดติดตามนะครับ ให้ผมถึงแต้มให้ได้แสนหนึ่ง ผมเคยตอนนั้นอันที่แล้วผมถึงสองแสนเลยนะ โอ้ผมว่าโน้ตเยอะใกล้มาแล้ว impostor มาแล้ว อือหืออยากได้โน้ตแบบนั้น โอ้ดีแหละผมชอบมาก แสนหนึ่งแล้วครับ อ่านะอุ เอลเอลเอล กดไลค์กดตามครับ ช่วยกันดูคลิปให้ถึงวันวันละร้อยครับ ผมกลับมาแล้วครับผมยังไม่หายไปไหนตอนนั้นผมตอนนั้นผมไปเรียนมา เมื่อแปดเดือนที่แล้วหรือเอ้ยเจ็ดเดือนที่แล้ว จะถึงแสนหกไหมไม่ใช่ถึงแสนห้าจะถึง รอบปบ เตี้ย โอเคเพื่อนๆวันนี้ไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วก็ติดตามช่องอาทิตย์พีนะครับ โอเค บ๊ายบาย ผมได้ unlock อันนี้แล้ว นี่ครับ complete โอเค บ๊ายบาย หวังว่าคลิปจะใช้ได้ กดไลค์ กดติดตามนะครับ ให้ถึงพันซับ